นี่นะครับพ่อกำลัง
ลาบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ
นั่งเรือ นะครับ ตามมองอยู่นะฮะ
วันนี้ก็ จะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
6 โมงเย็นแล้วนะครับผม
ป่าไผ่นะครับผม
จะ5 โมงกว่าเนาะเกือบ6 โมงละ เราก็เดินเข้ามาไล่นะฮะ บ้านเราก็จะอยู่แบบนั้นนะฮะ ฉาบปูนด้านนอกเสร็จแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้ทาสีเนาะ ยังไม่ได้ใส่วงกบนะครับผม อันนี้ก็เป็น สวนพริกนะครับผม ปลูกไปก็ประมาณ2 งานกว่าๆนะฮะ นี่นะฮะ
ตรงนี้มันเป็นเนินดินลึก
แถวละ2 ร่องนะครับผม
ขอนไม้พอ
ก็เพิ่งสูบน้ำใส่เสร็จนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูพ่อ ครับ ยามมองกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะ ไป
โอ้อันนี้พ่อลงไข่ตาใหญ่12 เซนใช่ไหมพ่อ
น้ำ ข้างล่างก็ไหลแรงอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ท้ายแก่งนะครับผม
ไม่มีปลาสักตัว
ก็ นู้นก็บอด ฝั่งนู้นก็จะเป็น ท้ายแก่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู สวนพริกกันต่อนะครับ จะเดินเข้ามาค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผม ทำไมระวังเดี๋ยวน้ำไผ่เกี้ยวนะครับ นี่นะครับผม ทางเครื่องสูบน้ำนะ แค่ลงทุนจัดนะครับผม เครื่องสูบน้ำนี่ก็5,000กว่าแล้วนะ 5,900นะครับ สูบน้ำขึ้นไปรดสวนพริกนะครับผม นี่ฮะ ฝั่งร่องแรกนะครับผมก็จะเริ่มติดบ้างแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ บางต้นนะ มันก็จะ โดนน้ำพัดบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆ แต่มันก็ติด แต่ติดมันติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม PPFC ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องมอมอ Channel ด้วยนะครับผม ก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้20เหรียญแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดดูนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมอมอ Channel นะฮะ ก็ลองกลางนี่นะครับ เรามี แปลนจะเอาข้าวโพดมาหยอดนะครับผม ลองกลางแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันทำได้หลายอย่างนะครับผมถ้าเราจะทำเนาะ เดี๋ยวจะเอาข่าย มาขึงก่อนนะครับผม พ่อบอกนะฮะ ก็คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากพี่ๆ FC นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมอมอ Channel ด้วยนะฮะ ก็ คลิปนี้ขอลาบรรยากาศนะครับผม พระอาทิตย์ตกทางด้านนู้นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับ